เบิดรอผม ก็มีส่ำนี้ล่ะครับ มาพี่น้องมาต่อเลยพี่น้อง นี่ ก็สิตัด นี่ วัดแล้วก็ตัดเลยพี่น้องเด้อนี่ สิเอาประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ มาตัดกันเลยพี่น้อง มาแก้มือใหม่นะพี่น้อง เอาประมาณนี้ก่อนถ้าบ่ดังเราจังตัดใหม่ ใส่แล้วใส่ ไม่ค่อยกลมมาเลยพี่น้องเราก็ฝ้าวพี่น้อง ทำรักใหม่มันต้องกลมเหมือนเด้อเราเด้อ ต้องให้เนียนกว่านี้ ผมก็สิมาทดลองยิงสองด้านเลยพี่น้อง นะ ยิงสองด้านได้มันจะเป็นไง มีเสียงเด้ออีหลายเอ้ย เป่งๆให้ฟังหน่อยเด้อ เอาด้านงามก่อน ต่อลงไป ปัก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  ใส่หลายโพด ต่อลงไปอีก เอาละ โอ้ยสั่นโพดพี่น้องตัดไหมตัดไหม เดี๋ยว มันสั่นโพดผมวัดสั่นเกินไปนี่เห็นบ่ มันบินเกินไปเห็นบ่ ต้องตัดอีกหน่อย นี่ประมาณนี้พี่น้องน้องเจียว จักสิดังบ่ดังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือบ่ดังพี่น้อง เป็นเพราะหยังพี่น้อง ปิดด้านดู ด้านนี้คืออยู่พี่น้อง แสดงว่าผิดด้าน แม่นแท้ๆเลย มาแก้มือใหม่ ใส่ผิดด้านแท้ๆเลยพี่น้อง มีส่วนเด้อพี่น้องเด้อผมว่า เดี๋ยวฮู้กันพี่น้องมา มันเกี่ยวกับผิดด้านบ่ มันเกี่ยวกับไม้เฮาหรือเกี่ยวกับหยัง คือบ่ดัง แต่ว่าดูดอยู่เด้พี่น้อง ฟัง ไอ้เหี้ย ได้ผลพี่น้อง แสดงว่าผมใส่ผิดด้านพี่น้องเด้อ มันเลยบ่ดังเด้อ ผิดด้านเด้อพี่น้อง เอ้ย ม่วนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้อง สงสัยสิบ่ได้เล่น บ่ได้โดน บ่ได้เล่นโดนพี่น้อง ก็เลยเป็นแนวนี้ ติดๆขัดๆ สู บั้งนี่สู อัดบ่แน่น อัดบ่แน่นพี่น้อง อัดบ่แน่น ได้ผลอยู่เด้พี่น้อง เอ้ย พี่น้อง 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 สุดยอด แสบเป็นแสบพี่น้อง น้อยๆแล้วครับ แสบเป็นแสบ ขานี่ผมหัก แว่นผมหักพี่น้อง เบิดหล่อแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้ย แว่นรักผมครับ ถืกหยังพี่น้องว่าหั่นนี่ ไปก่อนยังซ่อม บ่ซ่อมก็ซื้อใหม่ โอ้ย แว่นโปรดผมนี่พี่น้อง ใส่แล้วมาสร้างคอนเทนต์พี่น้องมัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้อ นี่ เอาแถมให้หน่อย พี่น้องแถมมา กำลังม่วน กำลังม่วนพี่น้อง เสียบรรยากาศได้แว่นผมหักพี่น้อง แซ่บส่ำใด นี่ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง เบิดรอผมก็มีส่ำนี้แหละครับ